สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะจ๊ะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ ดูไพ่พลังงานของพวกคุณหน่อยค่ะไพ่พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ พลังงานความรักของพวกคุณค่ะธาตุดิน The Strength บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์ The Strength อะไรมันก็ดูอึดอัด อะไรมันก็ดูยาก มันไม่เคยมีอะไรที่ success เลยในความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ที่เป็นอยู่ อืม พลังงานแฟนเก่ามาแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเปิดดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ นะคะ The Strength อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ คุณเป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีโทษสิโทษที ชาวธาตุดินสิเออ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้าง Ace of Swords สามดาบอืม และ The Hermit นะคะ แปดถ้วยค่ะ อีกหนึ่งใบจ้ะ เอาอีกหนึ่งใบก่อน Hermit เอ่อ แล้วก็ Hangman ความสัมพันธ์ที่พวกคุณกำลังเจอกันอยู่ตรงนี้ นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเป็นภาวะของ เอ่อ บางคนตกอยู่ในสภาวะของความรักที่เป็นรักสามเศร้าใช่ไหม อือฮึเหมือนคุณอยู่ในภาวะที่มันอึดอัดทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ แต่เป็นภาวะที่ต้องแบบ จำยอมต้องอยู่ไปก่อน นะคะ หาทางออกกับมันไม่ได้ แต่ว่าไพ่แปดถ้วย ออกมาบอกว่า มันมีปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องกับคนรอบข้าง กับสังคมที่คุณเป็นกังวลอยู่ด้วยเหมือนกันนะจุดจุดนี้ตอนนี้ นะคะ คือหลายครั้งหลายอย่างที่คุณอยากจะตัดสินใจ เนี่ย กับสถานการณ์นี้อยากตัดสินใจมากเลย แต่จะมีพ่อเขาแม่เขาหรือคนที่เกี่ยวข้องอ่ะสถานการณ์ของใครก็ตามอ่ะที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง หรืออะไรใดๆนะที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ตรงนี้ทำให้คุณยังต้องอยู่ ตรงนี้กับความสัมพันธ์แบบนี้ บางคนอาจจะเป็นความรักสามเศร้านะคะ เราซ้อนเขาเขาซ้อนเรา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไปไปมามากลับกลับกับคุณเป็นหลายครั้งหลายคราบางคนอยู่กันมาหลายปีก็มี นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ท้อแล้วท้ออีกหาทางออกไม่ได้ด้วยแฮงแมน นะคะ อืม บางคนโดนหลอกแล้วโดนหลอกอีก อ่ะแล้วคุณเจออะไรกันมาอีกบ้าง ชาวธาตุดิน อือฮึ มันมีอีกฝ่ายหนึ่ง The Moon ด้วยเนี่ย มีสถานการณ์เนี้ยคือเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งให้ใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งแค่มาเล่นสนุกเล่นตลกกับความสัมพันธ์นี้เท่านั้น เนี่ยนะคะ หนึ่งถ้วยมีอีกฝ่ายที่ให้ใจ แต่อีกฝ่ายแค่รู้สึกชอบรู้สึกดี แต่แค่เป็นความสัมพันธ์ที่สนุกสนุก ไม่มีการผูกมัดอะไรใดๆค่ะ เป็นแค่ Page of อ่า เอานี้เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ The Moon คุณเหมือนรู้สึกว่าถูกหลอกการกระทำตรงเนี้ยที่เขาทำกับเรา นะคะ อืม มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแน่อยู่แล้วแหละ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คบกันสองคนนะคะ อือฮึ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างชาวธาตุดิน The Magician เนี่ย พอคุณ พอคุณมีความรู้สึกมีภวังค์ที่แบบว่าจะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ละ จิตใจคุณเริ่มจะ move on ได้ละ เริ่มจะแบบว่าโอเค ฉันเริ่มดีขึ้น มันก็เป็นเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกแล้วเนี่ย นะคะ ที่สำคัญเขารู้จุดอ่อนของคุณด้วยนะ The Magician เขาเป็นคนเก่งรอบรู้อะนะคะ แต่ถ้าทางในเรื่องความรักเนี่ย คือเหมือนเขาพยายามกลับมาทำดีกับคุณทำให้คุณรู้สึกดีๆ แต่ในเรื่องของสถานการณ์ เอ่อ ที่ ความเอาง่ายว่าโจทย์อะไรที่คุณอยากได้จากเขาเขาไม่ให้ เขาให้คำตอบไม่ได้ นะคะ อืม มันเป็นภวังค์ของเรื่องคนเก่าแฟนเก่าเหมือนกันนะ มันมีภาวะที่ชาวธาตุดินเนี่ยบางคนบางท่านคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณกลับไปหาแฟนเก่าของคุณ แล้วในภาวะนั้นคุณเหมือนกับแบบว่า คุณไม่คิดที่จะกลับไปคบหา แต่เพียงแค่ว่าคุณตัดใจจากคนเก่าคนนั้นไม่ได้ เพราะว่าคนที่มีอยู่เดิมแล้วมันยังไม่ยังไม่สักมันยังไม่ใช่อ่ะ นะคะ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่าน อืม ส่วนความสัมพันธ์ที่ดำเนินอยู่ต่อไปเรื่อยๆมันเหมือนภาวะของการผะอืดผะอม นะคะ อือฮึ แต่ไพ่ก็บอกว่าสรุปโดยรวมแล้วชาวธาตุดินคุณก็จะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้ที่มีอยู่ในมือดีที่สุด นะคะ เหมือนคุณต้องการอยากจะค้นหาคำตอบของคนคนนี้ ให้มากกว่านี้ เหมือนคุณบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้อะไรในตัวเขาเลย ทั้งๆที่ คุณได้ข่าวอะไรมาเกี่ยวกับเขา เอ่อ รู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขา แบบคนอื่นๆ คนรอบข้างสังคมพูดอะไรเข้าหูคุณ แต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ข่าวที่จริง คุณต้องการพิสูจน์ หาข้อพิสูจน์มากกว่านี้เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ มาดูว่าคนคนนี้คิดยังไงกับชาวธาตุดิน พฤษภกันและมังกรค่ะ คนคนนี้คิดยังไงกับชาวธาตุดิน สี่ดาบ ถ้าคุณกับเขาเลิกขาดหรือจบกันไปแล้วไพ่บอกว่าความคิดของเขาตอนนี้คือเขามองว่าเขาแค่อยากพัก ความสัมพันธ์นี้ไว้แต่เดี๋ยวเขา เขาแต่เดี๋ยวเขา จะกลับมาถ้ามีโอกาสถ้าความสัมพันธ์นี้มันต่างคนต่างสามารถคุยกันได้ เขาน่าจะตามส่องตามอะไรคุณอยู่เพื่อดูสถานการณ์นี้ว่าตัวคุณดีขึ้นหรือยัง หายโมโหหรือยังนะคะแล้วเขาก็จะกลับมาเคลียร์แล้วก็มาเคลียร์มาคุยแต่อาจจะมาเคลียร์ในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของการที่ทะเลาะกันครั้งที่แล้ว เป็นการเคลียร์ให้คุณกลับมาดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นและมีความสุขขึ้นเขาคิดยังไงอีกคะ The Fool กับ Judgment เห็นไหมหมอเพิ่งพูดเสร็จเลย Judgment ออกมาเนี่ย เขาเพียงแค่รอเวลาเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรรอเวลาคอยส่องถามคุณจากเพื่อนหาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้รู้ความเคลื่อนไหวของคุณเพื่อที่จะหาทางแบบอ่ะถ้าโอเคถ้าคุณพร้อมดีแล้ว อารมณ์ดีใจเย็นเขาก็จะกลับมานะคะในบางครั้งเขามีท่าทีทีท่าที่แบบรู้สึกดีกับคุณก็รู้สึกดีกับคุณไปเลยแต่บางทีก็ไม่แคร์เนาะ The Fool ออกมาเนี่ย อืม นะคะทีนี้มาดูกันต่อค่ะ สี่ดาบบางทีเขาก็จิตตกเพราะคุณนะ เขาจิตตกเพราะคุณเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณเพิ่งบอกไปว่าบางทีคุณก็ไม่รู้เลยว่าคนคนนี้ เขาเป็นยังไงกันแน่เหมือนคุณดูไม่ออกตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันค่ะตัวเขาก็มองว่าคุณเป็นยังไงกันแน่ดูไม่ออกเหมือนกันนะคะบางทีคุณโหดเหี้ยมโหดเหี้ยมในที่นี้คือไม่ได้ไปว่าร้ายเขาแบบว่าไปทำร้ายเขานะหมายถึงว่า บางทีใจคุณหินอะหินเป็นแบบหินหินหินแบบ ใจหินไปเลยอะจะทำให้เขาแบบรู้สึกงงแล้วก็ชะงักว่าเอ้ยตกลงคุณคิดยังไง คุณจะทำเอาแบบไหนให้มันไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะอืมเขาก็กังวลกับตัวคุณเหมือนกัน เขากลัวที่จะเสียคุณไปไหมขอดูหน่อยสิ ชาวธาตุดิน คนคนนี้เขากลัวที่จะเสียคุณไปไหมทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะจ๊ะ กลัวค่ะสี่เหรียญชัดเจนการกักความสัมพันธ์ต้องการอยากมีอยู่เนี่ยเห็นไหมสี่เหรียญนะไป search ที่ไหนก็ได้เลยนะคะเนี่ยสี่เหรียญเป็นไพ่เกี่ยวกับการประหยัดงบอยากเก็บเอาไว้นะคะเขากลัวสรุปเขากลัวการที่เสียคุณไป นะคะอืม ถ้าตอนนี้เขาไปมีใครหรืออะไรใดๆอยู่ เดี๋ยวจะมีจิตใต้สำนึกไปดึงให้เขากลับมาหาคุณอยู่ดีเพราะลึกๆแล้วเขากลัวกับการที่จะต้องเสียคุณไป อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ อือฮึ ทีนี้มาดูกันต่อแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะ Temperance เห็นไหมล่ะ อ่ะแล้วก็ The World นะคะคุณมีภาวะที่ต้องห่างไกลกันนะเออคุณมีภาวะที่ต้องห่างไกลกันนะคะห่างไกลกันจริงๆแหละอืม อีกหนึ่งไม้ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งไพ่ อีกหนึ่งไม้ เอ๊ะ ยังไง วิ่งผัดหรือเปล่า แซวเล่น อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจะมีเรื่องของอารมณ์ อารมณ์คุณขึ้น อารมณ์เขาลง จะคอนทราสต์อยู่อย่างนี้ นะคะ แล้วจะ มันจะมี แต่ว่าไพ่บอกว่า พวกคุณจะมีการแบบมีปากเสียงกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นภาวะที่เหมือนกับมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ต่างคนต่างขึ้น ต่างคนต่างลงสลับกันไป มันมีภาวะที่คุณกับเขาจะห่างกันสักพักในช่วงนี้ ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็คือว่าอีกคนอยู่ข้างบน ฉันอยู่ข้างล่าง ฉันอยู่ชั้นหนึ่ง เธออยู่ชั้นสี่ ฉันอยู่ชั้นสอง อะไรประมาณนี้ นะคะ จะเจอกันอีกทีก็คือต่างคนต่างนอน ถึงจะนอนเดียวกัน ถ้าเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยานะ อืม ก็แบบนอนด้วยกัน แต่ก็แบบหันหลังใส่กัน อะไรประมาณนั้นนะคะ อือฮึ แต่สัญญาณของการที่จะเป็นคู่ก็ยังมี คู่ในที่นี้อย่าลืมว่าไม่ใช่คู่แท้หมอไม่ได้พูดคำนั้น คู่กรรม คู่เวร คู่ทุกข์ คู่ยาก คู่บุญ คู่บารมี คู่จร แต่สัญญาณของการมีเป็นคู่กันยังอยู่ สัญญาณของการเป็นคู่กันเป็นยังอยู่คืออะไร ยังไม่หมดกรรมต่อกันนั่นเองนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าจะมีคนใครคนใดคนหนึ่งหรือสังคมรอบๆข้าง มายุ่งเกี่ยว มาพูดจาซุบซิบนินทาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของพวกคุณ ระวังให้ดีเกี่ยวกับถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า หรือถ้าไม่รักสามเศร้าก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มีปัญหากันสองคนอยู่แล้ว คนอื่นจะเข้ามาพูดจา จะทำพูดจาอะไรที่ไม่ค่อยดี ไม่น่ารัก แล้วก็จะทำให้มีโอกาสได้เสื่อมเสียชื่อเสียงในบางคนบางท่าน ระวังนะคะ บางคนบางท่าน แต่ความสัมพันธ์นี้บอกว่าพวกคุณทั้งสองคนยังดวงแข็งอยู่ The Emperor นี่คือสุดเลยนะ ตามตำนาน The Emperor พวกคุณทั้งสองคนยังมีดวงแข็งอยู่ ใครจะพูดอะไรหรือทำอะไร ไพ่บอกว่าเหมือนคุณทั้งสองคนรู้ไส้รู้พุงกันมากกว่า ถึงใครจะมาพูดอะไรแบบไหน มาทำให้ความสัมพันธ์เสื่อมสั่นคลอนยังไง สุดท้ายแล้วไพ่ยังบอกว่าทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม คนคุยก็ยังเป็นคนคุย นะคะ เป็นแฟนก็ยังเป็นแฟน ครอบครัวก็ยังจะเป็นครอบครัว โอเคนะ อืม คือมันจะมีสถานการณ์ที่เราพวกคุณเห็นอกเห็นใจกันน่ะ แล้วก็เข้าใจกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ขอดูว่าในเดือนนี้ของชาวธาตุดินจะมีคนแบบไหนเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวธาตุดิน คนลักษณะแบบไหนจะเข้ามาหาชาวธาตุดินค่ะ โอเค บางคนคุณจะเจอกับคนที่มาในรูปแบบที่เขาจะเอ่อเรื่องของงาน เรื่องของของเอ่อ ธุระที่จะต้องคุยกันเรื่องงานเรื่องเงิน น้องๆก็เรื่องการเรียน นะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์นี้ดูท่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีรักซ้อนเข้ามา ให้ระวังเนี่ย เปิดไพ่มาเนี่ยเห็นไหม พูดอยู่หยกๆ เปิดไพ่มาพีออกมา เก้าถ้วยคือความสัมพันธ์รักซ้อนนะ ให้ระวัง นะคะ แต่เก้าถ้วยอย่างเงี้ยมีสิทธิ์มีโอกาสที่ คนมีโอกาสอย่างหนึ่งนะ คือคนที่เข้ามาซ้อนอาจจะเป็นเพศเดียวกับคุณ เก็ตนะ อ่า ใช่ นะคะ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะจ๊ะ อืม แต่นี้เป็นการขยายไพ่เพิ่มนะคะ แต่ยังไงก็อาจจะมีภาวะที่เป็นรักซ้อนเข้ามา อาจจะหลายๆคน อาจจะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกับคุณนะคะ เป็น เอ่อ ผู้หญิงผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่ที่อาจจะเข้ามานะคะ แต่เอาเป็นว่ามันมีภาวะที่เป็นรักซ้อนได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าคุณอาจจะอยู่ในภวังค์หรือว่าภาวะที่เหมือนกับประมาณว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถามว่าตัวคุณสนใจในตัวเขาไหม ก็มีความสนใจในตัวเขานะ สองไม้เท้าเนี่ยนะคะ มีความสนใจในตัวเขา แต่แปดดาบก็ออกมาบอกว่า แล้วสิ่งที่คุณมี อันนี้ในบางคนที่คุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะ แต่ในสิ่งที่บางคนที่คุณมีคุณอยู่ในภาวะที่จำยอม คุณต้องออกมาจากความสัมพันธ์นี้กับการที่คุณไปสนใจคนคนนี้ก่อน กับคนคนใหม่ก่อน ส่วนสาวกของคนที่โสดอยู่นะจ๊ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็ระวังเจอรักซ้อนนะคะ อย่างที่บอก แต่ว่าช่วงนี้จะเนื้อหอมมีคนเข้าหาเยอะ คนส่วนใหญ่จะเข้ามาหาทางเพื่อนฝูงนะคะ อืม เพื่อนฝูงบางคนจะเจอใครที่ศาลเจ้าเนี่ย หรือเจอมาแล้ว <laughs> ป่ะ ฮะ เออ อืม นะคะ แต่เอาเป็นว่าสถานการณ์นี้ ไม่ว่าคนแบบไหนจะเข้ามาในช่วงนี้ คุณจะรับมืออยู่ รับมือได้ คือจะมีเซนส์รู้ว่าควรจะไปกับเขาแค่ไหน ควรจะคุยกับเขาอย่างไร นะคะ ขอดูคำแนะนำให้กับสถานการณ์ที่แป้งเล่ามาทั้งหมดว่ามีคำแนะนำอะไรที่ไพ่จะบอกพวกคุณชาวธาตุดินค่ะ อืม หกเหรียญ หกเหรียญคือภาวะของการที่ให้และต้องรับ เข้าใจเนาะ คุณให้อะไรเขาไป คุณต้องได้รับอะไรสิ่งนั้นกลับมาบ้าง รักตัวเองนั่นแหละนะคะ ไม่ใช่เราให้อยู่ฝ่ายเดียว เพราะว่าสาเหตุของการที่เราให้อยู่ฝ่ายเดียว คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดภาวะของความคาดหวังเกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ ฉะนั้นการให้และรับให้และรับในความสัมพันธ์นี้อย่างเท่าเทียม มันจะทำให้คุณจะอยู่ต่อไปได้ คบกันต่อไปได้นะคะ เอ่อ ได้พิจารณาเขา เขาได้พิจารณาเรา ให้เวลาเป็นตัวตัดสินนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ ถ้าแอดไลน์ไม่เจอ โอเคนะคะทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ